สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราได้มาที่วัดนาป่าคายครับ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เรามาเห็นโบสถ์มหาอุดนะครับ เป็นโบสถ์ที่ไม่มีประตูหน้าต่างโบราณนะครับ เดิมทีจะเป็นกระเบื้องนี้นะครับ หลังคาโบสถ์แต่ปัจจุบันได้บูรณะแล้วก็ได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้าว สุดยอดของพลังพุทธคุณ สุดยอดของพลังนะครับ อยู่ที่กระเบื้องนี้นะครับ นี่ครับ สามารถที่ทำพระสมเด็จได้อีกหลายล้านองค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระอุโบสถหลังเดิมหลังคาเดิมนะครับนี่ครับชำรุด แล้วก็แตกหักก็เลยได้บูรณะใหม่เปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับ นี่คือของเดิม โอกาสที่ FC จะได้เห็นไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ ถ้าไม่เดินทางมาอุตรดิตถ์ไม่ได้เห็นโบสถ์มหาอุดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ท่านบอกเอ๊ะหลังคาทำไมไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าบูรณะใหม่ครับ นี่ของเดิมอยู่นี่ครับ เป็นเสา เป็นคานผนังไม้ไม่มีหน้าต่างนะครับเป็นโบสถ์ที่เรียกว่าโบสถ์มหาอุดนะครับ นี่ครับ หลายท่านไม่เคยเห็นนะครับโบสถ์มหาอุดนะครับนี่ครับ เป็นโบสถ์เก่าโบราณนะครับ มีรูระบายอากาศแค่นี้แล้วนี่ครับ นี่ครับไม่มีหน้าต่างครับ เรียกว่าโบสถ์มหาอุดนะครับ มีรูนิดเดียวนะครับ นี่ครับพระอุโบสถหลังเดิมนะครับ หลังคาไม่ก็คือถูกเปลี่ยนนะครับของเดิมที่ไปให้ดูสักครู่นี้นะครับเป็นกระเบื้องเก่า นี่ครับโบราณจริงๆครับ แล้วก็สร้างหลังใหม่ครับนี่ ข้างในก็จะมีหลวงพ่อเพชร ประดิษฐานอยู่นะครับใครอยากได้อะไรก็ มาขอพรได้นะครับ ผมเองถ้าคนติดตามถึง1 ล้านคนก็จะนี่ครับ FC อาจจะได้เห็นได้ดูลิเกนะครับ ภายในบริเวณวัด นะครับ กุฏิหลังเก่านะครับ นี่ครับ พระอุโบสถหลังใหม่นะครับ เมื่อสักครู่หลังเก่าหลังเดิมนะครับ หลังนี้ก็สร้าง พ.ศ. 2519 นะครับ 19 เมื่อสร้างเสร็จเมื่อ 2513 31 นะครับ 31 ข้างในก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ ประดิษฐานอยู่ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็มาขอพรได้นะครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ บูชาหลวงพ่อเพชรพุทธมงคล รอบๆ จิตรกรรมบนฝาผนังนะครับ นี่ครับ พระนิมิตอัญเชิญประสูติ เชิญครับ นี่ทรงออกผนวชนะครับ ครับ ก็จะมี FC มาไหว้ขอพรอยู่เรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ป้ายหลวงพ่อเพชรพุทธมงคล วัดนาป่าคาย ตำบลป่าคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ เรามาทำคลิปให้กับหลวงพ่อนะครับ เมื่อไหร่คนติดตามถึง 1 ล้านคนนี่ครับ สิ่งที่ขอไว้ก็คือลิเกครับ เราจะได้นำลิเกมาเล่นถวายนะครับ ไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ